ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม gta v หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ไม่ได้ห่างหายแล้วครับคลิปนี้มันคลิปดองนะครับ
ขึ้นฮอผมมา
เล่นไม่นานแล้ว ไม่มีเวลาตัดสักที ก็
รถซิ่งรถแดก
ไม่มีคลิปจะลงครับ
มอไซค์แดก
ก็เลยไปหาพวกคลิป
ขึ้นฮอมาขึ้นฮอ
รถฟรีนะเนี่ย
เก่าๆมา ก็ก่อนจะไปดูไปดูคลิปก็ฝากเพื่อนๆ
รถฟรี
กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
แล้วใครยิงเนี่ย
Let's go
ตำรวจยิงตำรวจ
ไม่นะไม่นะ
เอ๊ะ มีอยู่นะ
อย่ายิงฉัน
ไปไปเอาเอารถคันนี้มาขับเล่นกันมาเร็ว รถฟรี
นะ
แรปเตอร์อะไรเนี่ย
Raptor Raptor
รถอะไรนะ
Raptor
ผมไม่มีเลย
มันรถฟรีก็บอกว่ารถฟรีเอ๋
อ่ะล่ะ
ไปเอาฟรี
โกง
งงอะไรปะเนี่ย ที่บอกว่ารถฟรีไง
เอ้าผมไม่ได้ยินนะ
โอ้โห
จบแล้ว
หยังมัน
เออเรียกแป๊บนึงมันชื่ออะไรนะ
Raptor
มันชื่อรถอะไรนะ
Raptor
แรปเตอร์แรปเตอร์
อ๋อแรปแรปเตอร์ที่ร้องเพลงแรปอะ
อันนั้นมันแรปเปอร์พาม
จบแล้วพี่อย่างเงี้ย
เตอร์ที่ร้องเพลงไม่เอานะเกรงใจอะ
อันนั้นใครนะ
<laughs>
ผมไม่ทัน
แรปเตอร์ แรปเตอร์ที่มันวิ่งเร็ว
อันนั้นมันแรปเตอร์คนละแรปเตอร์แล้วอันนั้นมันไดโนเสาร์
มันมันไดโนเสาร์
แรปเตอร์
ๆสีอะไรกันบ้างวะเนี่ย
เอาไปแต่งด้วยยังไม่ได้แต่งเลย
ผมสีเดิมๆ ยังไม่ได้แต่งเหมือนกันเลยไป
แป๊บนึง
แต่งก่อน
แล้ว
นะ แป๊บนึงขอ
แต่งก่อนแต่งก่อน
ขอขอขอไปเอาก่อน ขอเอา
ใครนำนำเลย
เอาแป๊บ
ไปร้านแต่ง
นำกันเลย
ทางนี้ครับผม
เดี๋ยวขอตังค์ก่อน
โอ้ ย
เอาแล้วฟัดกันแล้วโอ้ย ยังไม่ทันไปไหนเลย
โอ้เป็นพันโล
อันนี้ครับผม
ปูอยู่ไหนวะเนี่ย
อันนี้ครับตามมาเลยฮะ
ไอ้ที่มันขึ้นอยู่นี่คืออะไร
ล็อกท่อมันเนี่ย
ตำรวจมันตามใครโอ้
ทำไมมันรอบตัดแต่มันไม่ไปอ่ะ
อะไร มันคืออะไรเอ้ย
อ่อนแอก็แพ้ไป
<laughs> ได้ได้เลยได้เลย
อ่อนแอก็แพ้ไป
ได้เลย
ยอมเหรอพี่อีฟยอมเหรอ
ไปไหนกันนะไม่แต่งรถเหรอ
กำลังไปแต่งรถกันเดี๋ยว
แล้วแต่งรถอยู่ทางไหนวะ
ลองไปเอารถ
ทางนี้
โอ้ย
ก่อน
จบแล้วพี่อีฟจบแล้ว
เออ
ก็ได้ขับมามั่ว
อ่อนแอก็แพ้ไปแล้วนะ
เอ๊ะไอ้เดี๋ยววะ
ๆนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
นี่คืออะไรอะให้
ไอ้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ให้ฆ่ากันเหรอ
อืมเอารถไปแต่งกัน ของฟรี
คือให้ฆ่ากัน
แล้วหนึ่งแสนวันนี้นี่ลอยไปแล้ว
โอ้ยสักหมัดสมั้ง มาตำรวจเมื่อกี้มึงยิงใครปัดหึหึอ้าว
ออเดก็แพ้ไป
นอน
งั้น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 
เอา
ออเดก็แพ้ไป <laughs> ถึงก็เฉย
อ่อนแอก็แพ้ไปครับ
เอาสีอะไรดี
ก็
What's wrong with the nail?
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลบดิ
จบแล้ว
ว่าอืมคนจะจอดรถเนี่ยโถ่
อย่าชนคนอื่นนะพี่โอ๊ค
ขับยากจังวะ
ไม่เอานะ <laughs> ไม่ชนคนอื่นนะ
ทำไมล้อมัน
จอดโคตรยากเลย
ถอยหลังยากมากไปจอดที่อื่นดีกว่า
ใช่ใช่
มันต้องจอดเอาหน้าเข้าถึงง่าย ได้อยู่
เนี่ยจอดกันได้แล้วเนี่ยได้แล้ว
สีมันชมพูไม่อันนี้ชมพูอะไรเนี่ย
เอ๊ะ
น่าจะแมทชมพูเมทัลลิก
ชมพูเดียวกันเลยพี่ พูดเดียวกันเลย
เมทัลลิกใช่ไหม
ฮอตพิงไม่มีตังค์ซื้อ ยังไม่ได้ปลดล็อกเลย
โอ้ทำเสียงแต่มาด้วยอ่ะ
เราไม่มีตังค์เปลี่ยนแล้วพี่
<laughs> พี่มี
ผมตังค์หมดแล้วเนี่ย
ไปไหนดี ไปออกทริป รถแว้น
จะไปไหนอะ
ไม่รู้
ไม่ไม่เอาดูผีอะนะผมเบื่อ
อืมไม่เอาแล้วดูผี พี่เห็นละพี่ไม่อยากไปละ
<laughs>
โอ้ ลุกนั่งลุกนั่งเลยเอา เอา เล่นอะไรกัน
ไปไหนดีนำดิสักคน
ใช่ปะ
พี่คิมมี่อะเวลเยอะสุดต้องนำ
อืมเป็นผู้นำหน่อยดิพี่
ใช่ใช่ เวลเยอะสุดประประสบการณ์ต้องเยอะสุด
เออมีอะไรน่าหนกแนะนำบ้าง
อ่า
ขับ
เอ้ย
ไม่รู้ว่า
ขับไปอวดชาวบ้านเขา
ค่อยๆเบรกค่อยๆเบรก
ขับไปแล้วก็บีบแตรใส่แต๊ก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 
เอ้ย
นี่ไง
มันเบรกไม่อยู่
ไปขับไปหาคนแล้วก็บีบแตรใส่แล้วมันยิงเอาซะละเว้ย
ไปไป กลัวแล้วยิงมาก็ยิงกลับดิพี่
อืม
เอาเวลอัพไปแล้ว
ขับรถเฉยๆเบรกก็อ่ะ
เวลสิบเก้าแล้วเนี่ย
<laughs> แก๊งอะไรวะเนี่ยแก๊งรถแต่ง
อุ้ยรถเขาพี่โอ้โห
โอ้ยรถใครน่ะ เฮ้ยเอาเลยเลยเอารถใครเนี่ย
<laughs> ออกมาดิ
<laughs>
เอาเลยเอา
พี่เอ้ยพี่โอมาเร็วๆมา
<laughs> น่าจะตกใจวะ
เจอแก๊งไอ้นี่ตุ๊ดแต้ว
เดี๋ยวก่อนนะเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยถอยไม่ออก
เอาออกออกก่อนไม่รู้อะไปแล้วอะ
เอาเอา เอาโอ้โห
แล้วมันน่าจะไม่รู้นะว่าใครอะแม่งสีชมพูหมดเลย
อะไรวะ <laughs>
ผมรู้ว่าใคร
ผมไม่รู้เรื่องแล้ว
ไปแล้ว
เรียบร้อย
อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ไปก่อนแล้ว
รถหายเลยรถหายเลยโอ้ยรถไหม
ไม่รู้ไปแล้ว
แล้วมันอยู่แล้ว
พี่คิมมี่ไปไหนผมไป
หัวหน้าทีม ก่อเรื่องไปแล้วไปแล้วเนี่ย
โอ้คนแรกเลย
ไปคนแรกเลย
คนแรกอะ
ไปคนแรก
จีแล้วไปเลยอะ
โอ้
มึงไม่ออกมาใช่ไหมบึ้มเลยฮะ
เมื่อกี้นี่เห็นเลย
มันน่าจะโกรธแค้นกันอยู่
เฮ้ยโหทำไมมันเลี้ยวยากจังวะ
อุ้ยอย่าอย่าเพิ่งหนีเขาอย่าเพิ่งหนีเขา
เลี้ยวทีนี้หมุนเลย
เอ้าอยู่ไหนกันน่ะ ลงไปตอนไหนอ่ะ
เฮ้ย
โอ
จอดจอดจ้อดจอดจอดก่อนจอดก่อน
มันมันวางแผนมาไว้หมดแล้ว
ปัดทำไมอ่ะ
<laughs> โอ้
พี่คิมมี่ พี่คิมมี่
เอาไม่ได้ เอาไม่ได้
ระเบิด ระเบิดระเบิดแล้วระเบิดแล้วขับหนีคนแรกอะ
ไปเราไปไหนต่อ
มันเป็นแผน วิตำรวจ
เมื่อวานไหนคือ ตรงนี้กับพี่สองคน
หรือแกงซกมก
เรียบ
โอ้ย
โอ้โห
เรียบร้อย
อื
กำลังเท่เลย
ม
ที่แพ้ต้องอยู่หลังสุด
ซัดบึ้บเลย
โอ้ยพูดอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวก็เสกมาร์คทูบิน
อ่อนแอก็แพ้ไป
เจ๋งมากเลย ยอมได้ไหมพี่ยอมได้ไหมผมบอกพี่แพ้
เดี๋ยวก็เสกเดี๋ยวเสกมาร์คทูบินไปรอข้างหน้า
โอ้ยโอ้ย
ตามตูดแล้ว
หืม
โอ้โห
หืม หืม
โอ้โห
เขาต่อย
โอ้ย
นี่ไง ดัตเตอร์
ไหน
อันนั้นทีเล็กหรือเปล่า
ไปแล้ว
กินฮอทดอกด้วย
เนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
เอา
สนามบินปะ
ได้ขี่มาตั้งไกลมันไม่อยู่กัน้แล้วนะ
โอ
นั่นไง
ใครอะที่มันบินต่ำๆเมื่อกี้
นั่นปะใช่ปะ ใช่ใช่เครื่องบินลำนั้นปะ
ใครขับ F บินต่ำๆเนี่ย
ไม่น่าใช่อะไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ เอ็น พี ซี อ่ะ
ทำไมมันไม่ขึ้นในแผนที่อ่ะ
ไหนคนไหน
เนี่ยนะไอ้ที่ขับ F ไปเมื่อกี้
อ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันโกสอยู่เปล่า
อ๋อ มันไม่ขึ้นชื่อ
เออใช่หามันอยู่เนี่ย แต่มันยังมีอยู่ในรายชื่อ
นี่เนี่ยตรงไม่ใช่
เมื่อกี้มันอยู่แถวๆตรงนี้ไม่ใช่
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกนอกรั้ว
นี่ไงแถวๆนี้แหละ
ไม่ไม่ใช่ตรงนี้ก็บอกอยู่นอกรั้ว
อะไร
นู่นตรงติดถนนน่ะ
ไม่มีปืนกระเด้งเหรอ
อ๋อติดถนนนะ
อ๋อมีมีลืม ปืนกระเด้ง <laughs> ปืนกระเด้ง
ไหนวะ
ปืนเอเลี่ยน
อ้าวเออ
อ๋อ
เฮ้ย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 
เฮ้ยใครอะ อะไรอะ
เอามันได้ยิงกัน
ป่วนมันป่วนป่วน มันยิงเราพี่
ตายแล้ว
มันยิงเรา มันยิงเรา มันวนมาแล้ว มันวนมาแล้ว
ยิงผมยิงผม
เออ
พี่กิมมี่
อย่าชนนี่
พี่กิมมี่
เอาเอา
เดี๋ยวตาย
อ่ะ
ตัวเอง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย เจอของจริงตายเรียบเลย
ตายกันหมด
ตายยกคัน
ตายเรียบ
ตายยก
ไม่เหลือใครทั้งคน
พี่ไงรอดคนเดียว
เอาพี่
ฮะ
มันเปิดศึกกับเราแล้วพี่ ไม่ได้มั้ง
โหดจัดจัด
สักหน่อยละมั้ง
ไม่ได้มั้งพี่อย่างเงี้ยไม่ได้มั้ง
หน่อยละมั้ง
เอายางแตกเลยเอา
สักหน่อยสักหน่อยพี่สักหน่อย
อ้าวผิดคน
เอาดิเอาดิโอ้ตำรวจแม่งโอ้โดนเหยียบอีก มันอยู่ไหนอะ
นู่นนู่นนู่นใกล้ๆเลยเนี่ย
มามึงหาเหลี่ยงมันบ่
เจตนาไม่ดีนะมึง
แม่งขับรถมาดีๆแม่งมายิงเรา งง <laughs> งงกันเลย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่พี่อันนั้นเขามาที่หลัง
ดีก็หาเรื่องใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม อันอันอัน
นู่นนู่นไอดี
อ้าว
เอส ดี เอส คิว อะพี่ นู่นเลย
ไอ้ที่มันชื่อนามาอะไรสิบหกเนี่ยคนหนึ่ง
หลายคนอยู่สองคนนะสองหรือสามปะ
โอ้ยอ้าว โอ้โห ยางแตกโง่ครับ
โดนตำรวจยิง
มามันมาตีเดียวกันเนี่ย
เอ้า เอ้าเฮ้ย ทำไมอะ
โดนตำรวจชนตายเฮ้ยรถชนตาย
เมื่อกี้มันโดนยิงนะไม่ใช่รถชนนะ
มันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
ตำรวจยิงไง
เบื่อ
โอ้โห
รถแม่งชนตำรวจ
รถชนชิบหายเลย
เฮ้ย
ตายแต่รถชนตายอ่ะ โอ้อะไร
เฮ้ยใครมันยิงผมวะ
สักหมัด
ใครยิงผมวะ
ร้อย
กูยิงเฉย
เรียบร้อยเลยเสียค่าโง่ไปสองร้อยเลย อ๋อ ซี เจ ที่มันอยู่ใน จี ที เอ ใช่ไหม
พูดอะไรโอ๊ก
ฮะ
อะไรของพี่เนี่ย
พูดอะไรเนี่ย พูดเรื่องอะไรเนี่ย
คือน้อง
อ๋อ
นึกว่าคือคนเดียวว่างั้น
อยู่ไหนนะพี่มองไม่เห็น
เฮ้ยโดนใครยิงวะเนี่ย
ไม่รู้มันโดน
มองไม่เห็นนะ
มันโดนตำรวจหีดเอาละ
หน่อย
อยู่หลังเขาใช่เลย
โอ้คนละตัว
หมดยัง
นู้นไกลๆนู่น
เห็นไหมพี่พี่เล็งเห็นไหม
เห็นอยู่ มันมันวิ่งลงหลังเขาไป
อ๋อแล้วพี่ฮอมา
มันโดนยิงไปแล้ว โดนใครเนี่ย
โดนจิมมี่
คิมมี่โอ้โหจริง <laughs> คิมมี่
ของเล่นเขาเยอะ
สุดยอดอะ ไอยตัวแดงคืออะไรอะตัวสีแดงอะ
ไม่รู้
อะไร
โอ้ยมันไปอยู่ข้างหลังได้ไงวะ
อะไรพี่ทิวบาง
มันวิ่งไปผมเห็น
น้อง
โอ้ยตกใจหมดเพื่อนพี่ใช่ไหมนี่ไอตัวแดงๆเนี่ย
ไหน
เนี่ยข้างหลังเนี่ย
เป็นดาวปะ
เบนดอฟ
ใช่ใช่
เขาจะมาช่วยเราใช่ไหม อะไรเนี่ยพี่โอ๊ค
อ้าวใครอ่ะอ๋อดิ
แล้วใครยิงวะนี่ปุ๊บปะปุ๊บปะปุ๊บปะ
ตำรวจ
นี่ใครอ่ะ อ๋อพวกนะ
ตำรวจตำรวจยิงพี่
นี่นะสักหน่อยนี่
ยิงกูจังเลยตำรวจเนี่ย
เที่ยว
เฮ้ย มนุษย์ต่างดาวเฮ้ย
เพื่อน
มนุษย์ต่างดาว
ไอ้เปิดเปิดเจอกับตำรวจแล้ว
มนุษย์ต่างดาว
นี่ต่างดาว เออตำรวจยิงตายจนได้ เนี่ยไปหมดแล้ว
เออไปหมดแล้วเนี่ยเนี่ย
โอ้ยโดนใครยิงอ่ะ อ๋อตำรวจยิง นี่ นี่กระทืบ
เรียบร้อย
เรียบร้อย ดิม ตำรวจ
All Mors Mutual operators are on call right now.
มันน่าจะไปแล้วเนาะ
Please try again later.
อืม
ไปแล้วไม่กล้าเหยียบหรอก
ไม่กล้ากับเราแล้วพี่
แก๊งเราใหญ่
ระดับแก๊งซกมกแล้ว
ได้
เทืบตำรวจแม่ง
เอากระทืบผม กระทืบผมเลย
มันชื่ออะไรนะ
โอ้ย
นี่นะ เอา
ทุบมัน
นี่แหละกระทืบนี่
เหยียบไข่ตำรวจเหยียบไข่ตำรวจ
เหยียบไข่ตำรวจ
นี่เตะซ้ำเลย
มานี่ดิ
เหยียบไข่
ไปตำรวจ
จบแล้วเหยียบไข่ตำรวจ
เอ้ยมาแล้วนี่นี่นะมึงนี่ นี่แหละ
เหยียบไข่ตำรวจเลยเมื่อกี้
นี่
ป่วนคนก็สนุกเหมือนกันนะ
ไม่ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจมาป่วนนะเนี่ยตั้งใจเป็นทริปรถชมพูนั่นเนี่ย
แต่เรามา
อยู่ดีแม่งมายิงเราเฉย
เออ
แต่เราต้องทำสิ่งที่ถูกต้องไง เออเราตำรวจยิงละ
ขโมยคาโก้ไหมกล่องแดงๆอ่ะ หรือไปล่าค่าหัวกันดี
หน้าค่าหัวไหน
ข้าวหัว
ล่าค่าหัวตั้งหลายคน
ช็อตฆ่าตัวตาย เอื้อ
เอาอีกคนเนี่ย เออ
เอื้อ
ไม่ตายเอือ
เอื้อ
อุ้ย
โดนแล้ว เดี๋ยวเดินคันนี้คันนี้ เอือ ไหล
เอื้อ
ตายโอ้ย
จริงเออรถเดียวซ้ำอีก
เอือเรียบร้อยรถ
จบแล้ว
กระทืบ
เอือ
รถแม่งขับโหดจังวะ
เออ
จบแล้วทริป ล่มเรียบร้อย
ล่มเลย
ไปดูเผาชีเปลือยกันไหม
หืม
ที่ระเบิดอันเดียวมันคุรุมะพังเลยเหรอวะ
ใช่ครับ
<laughs> ตายยกตี
รถ
จะมาดู
ตายสอง
รถ
ตำรวจโดน
ตีเลย
รถ <laughs> รถอยู่ใกล้ๆยังระเบิดเลย
ตำรวจโดน
เอ๊ะ
เฮ้ยใครใครขับฮอมา
เป็นพี่
อ๋อ
ใครอะ
โอ้
ไม่ได้ทำนะ
โอ้ขึ้นรถมาด้วยเนี่ยช่วยด้วยโดนลักพาตัวช่วยด้วย
ไม่ได้ทำ
ช่วยด้วย
จบแล้ว อ๋อปั่น
โอ้ติดรถไปเลยเมื่อกี้ลงไม่ได้
จอดอยู่ใช่ไหม
เนี่ยคนคนเอา
เออ มันลุกไม่ขึ้นเมื่อกี้
คน <laughs> เนี่ยเนี่ยไอไอไอคน
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปสามล้อซิ่งอ่าเป็นยังไงบ้างครับสนุกกันไหมถ้า
เอาเอาตาย
เพื่อนๆชอบก็ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมคนละหนึ่งคลิกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ
ตำรวจแม่งก็ยิงหมดจังเลย
เล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อๆไปครับหนึ่งคลิกของพวกคุณอาจจะไม่มีความหมายครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้วมีความหมายมาก แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย